สวัสดีครับ มาเจอกับช่องแกะกล่องกันอีกแล้ว วันนี้สินค้าอะไรได้มา เป็นอยู่ในซอง อ๋อ นี่เป็นสายชาร์จครับ สายชาร์จของยี่ห้อนี้ คุณพ่อเออ่านไม่ค่อยออกนะครับ แต่ว่าใช้มานานหลายอันละค่อนข้างจะมีคุณภาพดีนะครับ พอดีคุณพ่อเอต้องเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก็เลยต้องซื้อสายชาร์จอันเนี้ยมาตุนเอาไว้ก่อน จะได้ไว้อยู่ในหลายหลายหลายกระเป๋านะครับ เวลา เดินทางก็ไว้ในกระเป๋าใหญ่บ้าง ในกระเป๋าสะพายบ้าง อันนี้มีความยาวนะครับ ความยาวต่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนก็มี สามสิบ เซนก็มีนะครับ ก็เลย เหมาะสมกับการพกพาเดินทางมาก อันนี้จะมีทั้งหมด สาม หัวนะครับ มี Lightning ยู เอส บี Type C ยู เอส บี Type อ่า เป็น Mini ยู เอส บี ไม่โทษนะครับ เป็น Micro ยู เอส บี เออ ใครยัง หาสายชาร์จดีๆเนี่ย พ่อเอ๋แนะนำยี่ห้อนี้นะครับ ไปติดตามดูเองว่าเป็นยี่ห้ออะไรละกัน ขอบคุณมากครับ